สวัสดีครับแฟนคลับทุกๆท่านนะครับผม วันนี้มาคุยกันหลังเกมนะครับคู่รองคู่เอกของรายการ ศึกมวยไทยเจ็ดสีวันอาทิตย์ที่สามสิบเอ็ดที่ผ่านมานะครับ ซึ่งเป็นการชกกันระหว่างเจ้าไทยสจเปียกอุทัยกับทางด้านมีโชคบางกอกอะไหล่ยนต์ ซึ่งคู่นี้หลายคนมองว่าเจ้ามีโชคนี่ไม่น่าถึงกับแพ้นะครับ เพราะว่าสามยกครึ่งนี่ทำได้ดีครับบอกว่าได้ดีแล้วก็ยกห้าก็ไม่ได้เสียนะครับยกห้าก็มาได้อีกช่วงต้นยก กลางยกก็ไม่มีอะไรต่างคนออกไปเต้นแต่ว่ากรรมการก็รวบรวมคะแนนแล้วให้ทางด้าน ไทยสจเปียกอุทัยนี่ชนะคะแนนนะครับสี่สิบเก้า ต่อสี่สิบแปดทั้งสามเสียงนะครับ มาดู บรรยากาศนิดนึงนะครับไทยสจเปียกอุทัยเนี่ย เดิมนั้นมีรายการกับทางด้านจงอางดำศิษย์หนุ่มน้อยนะครับ แต่ว่าจงอางดำเนี่ย ป่วยนะครับแจ้งถอนไป ทางผู้จัดจึงได้ติดต่อเอาทางด้านเจริญพร เชลพาวเวอร์ เชลพาวเวอร์ลุปภูเก็ตนะครับมาต่อยแทน นะครับซึ่งทางด้านเจริญพรก็มีรายการชกกับทางด้านมีโชค บางกอกอะไหล่ยนต์ในวันเสาร์นะครับในวันเสาร์ช่วงกลางคืน แต่พอจะถึงวันชกกับประมาณวันศุกร์ เจริญพรก็แจ้งถอนไปนะครับแจ้งว่าไม่สบาย ทางผู้จัดก็เลยเอามีโชคบางกอกอะไหล่ยนต์มาต่อยแทนนะครับ มีโชคเนี่ยกับเจริญพรเนี่ยขึ้นรายการกันที่น้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดปอนด์นะครับ แต่วันนี้มาต่อยกับทางด้านไทยสจเปียกอุทัยเนี่ยน้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบสี่ปอนด์ ผลการชั่งน้ำหนักตอนเช้านะครับ ไทยสจเปียกอุทัยเนี่ย ก็มาพอดีนะครับ ส่วนมีโชคบางกอกอะไหล่ยนต์มาหนึ่งร้อยสามสิบหก มาหนึ่งร้อยสามสิบหกจุดสองครับลดอยู่ สองจุดสอง นะครับหรือว่าลดอยู่หนึ่งกิโล เรทเปิดมาคู่นี้นะครับไทยสจเปียกอุทัยเป็นต่ออยู่ที่ สองหนึ่ง นะครับ เรทเปิดมา สองหนึ่ง พอเริ่มการชกจริงๆนะครับการชกจริงๆเนี่ย ราคาอยู่ที่ไทยสจเปียกอุทัยต่อ สองหนึ่ง นะครับ สองหนึ่งห้าสอง รอง เป็นต่อได้ไม่นานนะครับต่อได้ไม่นาน หมดยกแรกเนี่ยมีคนไหลรองนะครับไหลรองเหลือเจ็ดสี่สองรอง ยกแรกเนี่ยทางด้านไทยสจเปียกอุทัยนี่เดินเข้าหานะครับแต่ว่าออกอาวุธได้ไม่ถนัดครับ วางแข้งต่อยหมัดก็ไม่โดนครับต่อย ลมเป็นส่วนใหญ่ โดนบล็อกโดนกาดหมดนะครับถ้าต่อย เตะขาก็จะโดนบังนะครับแล้วเจอโต้หนักๆเตะลำตัวก็เจอบังหมดนะครับ ยกแรกนี้เป็นทางด้าน มีโชคทำให้ดีกว่าเล็กน้อยนะครับ ราคาเริ่มไหลรอง พอยกที่สองมาเนี่ยไทยเดินเร็วขึ้นนิดหนึ่งนะครับเดินเตะขาต่อยหมัด วางแข้งซ้ายลำตัวนะครับแต่ว่าทั้งหมดเนี่ยไม่ค่อยเข้านะครับ เตะลำตัวก็เจอบังนะครับเจอตัวหนักๆออกมาอีกนะครับ ต่อยหมัดก็เจอบล็อกเจอลม ยกนี้มีโชคฉายครับวางแข้งขวาลำตัว จังหวะออกหมัดก็มี รอดักรอสวน ทำเอาเจ้าไทยเนี่ยทำอะไรไม่ถูกครับยกที่สอง ราคาเริ่มไหลลงแล้วก็ข้ามมาทางด้านมีโชคบางกอกอะไหล่ยนต์เลยนะครับราคายกที่สอง มีโชคกลับมาเป็นต่ออยู่ที่เจ็ดสี่สองรองครับหลังจากเป็นรองอยู่ที่สองหนึ่งยกแรก พอมายกที่สามนะครับยกที่สองเนี่ยมีโชคเนี่ยเห็นชนะเห็นชนะชัดเจนนะครับได้อาวุธ ได้ลูกสวยงามได้ลูกอาการ พอยกที่สามมาเนี่ย เกมงานชกก็เป็นเหมือนเดิมครับไทยสจเปียกไทยเดินเข้าหาครับต่อยท้องสลับใบหน้า วางแข้งซ้ายลำตัวนะครับ แต่ก็ยังเป็นเหมือนเดิม เจอทางด้านมีโชคบังโต้ดึงเขี่ยขานะครับ ปั้มตีที่ได้รุนแรง ทางด้านไทยสจเปียกอุทัยทำอะไรไม่ถูกครับ ยกนี้เริ่มเป็นชาวประมงครับ ไทยออกทะเลนะครับยกนี้ไม่ได้อะไรแม้แต่นิดเดียวนะครับแพ้ทั้งยก ยกนี้ หมดยกเนี่ย ราคาไหลต่อไปทางด้านมีโชค แปดหนึ่งสิบรองเลยนะครับมีโชคเป็นต่อแปดหนึ่งสิบรอง เพราะว่าไทยสจเปียกอุทัยเนี่ยทำอะไรไม่ได้เลยนะครับโดนไปรับแข้งเดินไปรับอาวุธ สู้อะไรไม่ได้สักอย่าง พอยกที่สี่มาเนี่ย ต้นยก ไทยก็เดินครับเดินอีกเหมือนเดิม เดินเข้าไปรับอาวุธเหมือนเดิมนะครับ เดินเข้าไปรับแข้งรับหมัดเจอเหลี่ยมเจอ ความฉลาดเจอความเร็ว ไทยยังออกออกทะเลเหมือนเดิม ราคากลางๆยกเนี่ยไหลไปกลางอากาศนี่สิบห้าถึงยี่สิบหนึ่งเลยนะครับ มีโชคเป็นต่อ จากสิบหนึ่งไหลไปสิบห้าหนึ่ง บางมุมบางจุดนี่ถึงยี่สิบหนึ่งเลยนะครับ ทางด้านมีโชคเป็นต่อ แต่พอกลางยกมาเนี่ยไทยเปลี่ยนแผนครับมาเน้นต่อยลำตัวอย่างเดียว ต่อยท้องเตะขาต่อยท้องเตะลำตัวนะครับ ทางด้านมีโชคก็โต้ แต่ว่าก็ดู ไทยทำได้ดีขึ้นนะครับ ก็ยังมีโต้อยู่ตลอดครับสำหรับมีโชคแต่ว่าโดนท้องแล้วมีอาการนิดนึง พอมีอาการไทยก็เร่งเร่งออกอาวุธครับ ราคาจากสิบกว่าหนึ่งนะครับ ไหลรอง ไหลรองทางด้านไทยครับ มาเตะลำตัวได้ชุดหนึ่งแล้วก็ต่อยท้อง มีโชคมีอาการนิดหน่อยครับราคาข้ามนะครับมีอาการนิดหน่อยแต่ราคาข้ามแล้วนะครับ จากเป็นรองสิบกว่าหนึ่งครับไหลรองจนราคาข้าม ก่อนหมดยกที่สี่นะครับ ไทยสจเปียกอุทัยมาเป็นต่อห้าหนึ่งนะครับช่วงให้น้ำ ห้าหนึ่ง และช่วงให้น้ำอยู่นะครับราคาไหลรอง ไหลรองจากห้าหนึ่งเหลือสามรองสองรอง แล้วก็มาเจ็ดสี่รองนะครับสุดท้ายก่อนปล่อยตัวเสมอไหนเสมอกันนะครับ แล้วก็ราคายันอยู่ที่เสมอไทย ต่อไปจริงๆต้นยกนะครับไทยเดินก็หาอีก เจอทางด้านมีโชคเตะลำตัวนะครับเตะลำตัว เอาลูกฉลาดอีกราคาไหลข้ามไปอยู่ที่มีโชคนะครับ ราคาไหลข้ามอยู่มีโชคไทยก็เร่งอีกชุดหนึ่งต่อยท้องสลับใบหน้าแล้วก็ปั้มตี ชุดนี้นะครับ ต่างคนต่างแลกกันนะครับแต่ว่าราคาไหลกลับเลยนะครับ ไหลกลับมาอยู่ทางด้านไทยสจเปียกุไทย ต่างคนต่างออกมาเต้นช่วงกลางยกเนี่ยไม่มีใครทำอะไรเนี่ย ไทยกลับมาเป็นต่อ สองหนึ่ง นะครับ สองหนึ่ง สามรอง ราคาอยู่ประมาณนี้นะครับอยู่ประมาณนี้ สองหนึ่ง สามรองจนหมดยก กรรมการก็รวบรวมคะแนนแล้วชูมือให้ไทยชนะคะแนนไป สี่สิบเก้าต่อสี่สิบแปด ทั้งสามเสียง นะครับเป็นไทยชนะคะแนน มีโชคบางกอกอะไหล่ยนต์ สามเสียงนะครับ สี่สิบเก้าต่อสี่สิบแปด มาดู บทวิเคราะห์นะครับ คู่นี้นะครับที่ผมวิเคราะห์วิจารณ์ไปเนี่ย เรทเปิดมาอยู่ที่ไทยเป็นต่อ สองหนึ่ง ผม วิเคราะห์ให้ลงทุนรองนะครับ เพราะผมมองว่ามีโชคเนี่ยไม่กลัวมวยประเภทนี้นะครับไม่กลัวมวยหมัด แล้วก็มีรายการอยู่การเตรียมตัวถึงจะเป็นรองนะครับแต่ว่าก็ไม่มาก มวยประเภทนี้รองไว้แพ้ชนะก็ได้ออกตัวบังทุนนะครับผมมองว่าไม่น่าจะพลาดโดนหมัดในยกต้นๆหลับ ราคาก็น่าจะกลับมาเป็นต่อบ้างนะครับแล้วก็ก็น่าจะถือโอกาสนี้ออกตัวบังทุนกินสองข้างนะครับ สุดท้ายก็อย่างที่เห็นนะครับเป็นต่อเกือบยี่สิบหนึ่ง กลางอากาศเนี่ยเกือบยี่สิบหนึ่งนะครับ สมาชิกแฟนคลับก็คงจะออกตัวนะครับออกตัวรับสองข้าง แต่ว่ามาดูในความคิดของผมสำหรับการให้คะแนนคู่นี้นะครับ ยกหนึ่งนะครับไทยเดินก็หาออกอาวุธ แต่ทำอะไรไม่ได้นะครับยกแรก เป็นทางด้านมีโชคได้นิดๆนะครับแต่ว่ายังให้เครดิต คู่แรกยกแรกนะครับให้เครดิตยกแรกให้คะแนนสิบต่อสิบนะครับยกนี้ ยกที่สองเนี่ยไทยเดินก็หาเหมือนเดิมครับออกอาวุธเหมือนเดิม แต่ว่าเป็นเดินเข้าไปรับอาวุธนะครับออกอาวุธไม่ทัน มีโชคเห็นชัดเจนครับออกอาวุธเห็นชัดเจน เข้าตาครับหนักแรง ฉลาดหลักเหลี่ยมดี ใช้แววเหนือกว่านะครับยกนี้ให้คะแนนต้องเป็นสิบนะครับมีโชคสิบไทยเก้านะครับสองยกผ่านไปเนี่ยมีโชค เหลื่อมอยู่หนึ่งคะแนน เนี่ยในความคิดของผมนะครับ พอยกที่สามมาเนี่ย ไทยเดินอีกนะครับเดินเตะขาต่อยหมัด เตะแข้งซ้ายลำตัวนะครับวางแข้งมีปั้มตีเข่า แต่ว่าทุกอย่างที่ออกไปครับ ไม่ได้ผลนะครับ วางแข้งลำตัวก็เจอบัง เตะขาก็โดนบังนะครับต่อยหมัดก็โดนบล็อกโดนหลบ เจอเชือกเจอลมเป็นส่วนใหญ่นะครับปั้มทีเข่าก็ไม่ทัน มีโชคเหลี่ยมดีกว่าเยอะนะครับยกนี้ เจ้าไทยเนี่ยเป็นชาวประมงนะครับออกทะเลนะครับพูดง่ายๆออกทะเลสู้ไม่ได้สักกระบวนท่านะครับ ราคาไหลต่อไปที่หกหนึ่งแปดหนึ่งสิบหนึ่งเลยนะครับมีโชคเป็นต่อ ที่เป็นต่อเนี่ยไม่ใช่เพราะราคาแข็งนะครับเป็นเพราะได้เยอะแยะนะครับ มวยสามยกสู้กันไม่ได้ ยกนี้เนี่ยทางด้านมีโชคได้ชัดเจน การให้คะแนนนะครับยกนี้สิบเก้าเหมือนเดิมครับไทยนี่เก้า มีโชคสิบนะครับสามยกผ่านไปเนี่ยมีโชค มีคะแนนเหลื่อมอยู่สองคะแนนนะครับ มีคะแนนเหลื่อมอยู่สองคะแนนหมดยกที่สาม ยกที่สี่ออกมาเนี่ยไทยเดินนะครับต้นยกเดินแต่เดินเข้าไปโดนเหมือนเดิมนะครับต้นยก เดินเข้าไปก็ออกทะเลเหมือนเดิมทำอะไรไม่ถนัดทำอะไรไม่ได้เป็นชิ้นเป็นอันนะครับ เป็นมีโชคที่โชว์นะครับโชว์อยู่ฝ่ายเดียว ฉายอยู่ฝ่ายเดียวนะครับแต่ว่าช่วงกลางยกมาเนี่ยไทยต่อยได้นะครับ เตะขาเตะลำตัวต่อยท้องนะครับต่อยท้องต่อยท้องสลับใบหน้า แต่ว่าลูกเน้นๆคือต่อยท้องทำให้จะมีโชคมีอาการอยู่นิดนึงนะครับไม่ได้มีอาการมากนะครับไม่ได้มีตัวงอไม่ได้มีแบบโอ้โหมองเห็นชัดเจนนะครับแต่ว่ามีอาการแค่สะดุ้งนะครับ มวยสิบยี่สิบหนึ่งนะครับต่อยแค่สะดุ้งนิดหน่อยเนี่ยราคาข้ามมาเป็นต่อสี่หนึ่งห้าหนึ่งได้นะครับ โอ้โห หมดยกนี้นะครับไม่เป็นไรต้นยกนี่มีโชคได้ ไทยมาได้ปลายยกยกเครดิตให้มวยเดิน ให้ไทยชนะไปเลยครับยกนี้สิบต่อเก้า ไทยชนะสิบต่อเก้านะครับยกนี้ราคาไหลต่อไทยเพราะว่า ต่างคนต่างมองว่าไทยเนี่ยแรงขึ้นมาอีก เราจะมีโชคดูอ่อนแรงลง น่าจะหมดน่าจะโดนยำ หรือน่าจะเสียเปรียบในยกที่ห้าราคาก็เลยกล้าต่อไปทางด้านไทย ช่วงหมดยกใหม่ๆแต่ว่า ดูให้น้ำแล้วเนี่ย บางมุมบางคนเนี่ยมองว่ามีโชคเนี่ยฟื้น โชคที่แล้วก็ไม่ได้โดนอะไรมาก คะแนนก็ตุนไปเยอะน่าจะ ป้องกันตัวได้น่าจะตัวรอดได้ ราคาไหลลงนะครับ จนให้น้ำเสร็จจะออกจากมุมใหม่ๆเนี่ย ราคาเสมอในเสมอกันเลยนะครับ แค่เสมอทางด้านไทยจาก ห้าหนึ่ง นะครับ ออกไปจริงๆเนี่ย ยกยกนี้นะครับผมให้ทางด้านไทยเนี่ยชนะหนึ่งคะแนน หมดสี่ยกไปเนี่ย จะมีโชคเหลื่อมอยู่หนึ่งคะแนนนะครับเหลื่อมอยู่หนึ่งคะแนน พอยกที่ห้าเนี่ยออกไปเนี่ยต้นยกเนี่ยมีโชคฉายเหมือนเดิมครับวางแข้งได้สวยนะครับ ออกอาวุธได้งาม ราคาก็เริ่มเทไปทางด้าน มีโชค พอช่วงกลางยกไทยมาต่อยหมัดนะครับต่อยหมัดต่อยท้องสลับใบหน้าอีกสองสามทีแล้วก็ปล้ำตีแลกกันนะครับปล้ำตีแลกกันนะครับไม่ใช่ตีฝ่ายเดียวแลกกัน ไทยมีโชคออกอาวุธได้ดีนะครับ แล้วออกมาเต้น ยกนี้นะครับต้นยกใหม่ๆเนี่ยมีโชคทำได้ดี แต่ว่ากลางยกเนี่ยไทย แค่มาโต้ได้นะครับไม่ใช่ได้ทำฝ่ายเดียวนะครับแค่ได้มาโต้กันคือต้นยกนี่โดนโดนมีโชคทำ พอกลางยกนี่ต่างคนต่างได้นะครับ ยกนี้ ไม่จำเป็นต้องให้คะแนนกับใครนะครับเพราะว่าที่จริงมีโชคก็ทำได้ดีไทยก็ทำได้แค่มาเบียดมาเสมอในยกนี้นะครับ ต้องให้สิบสิบนะครับ ถ้าให้สิบสิบเนี่ย รวมห้ายกเนี่ย มีโชคจะต้องชนะสี่สิบเก้าต่อสี่สิบแปดนะครับให้สิบสิบ แต่ถ้ายกนี้นะครับให้มีโชคแพ้นะครับให้มีโชคแพ้ คะแนนก็จะเป็นสี่แปดต่อสี่สิบแปดนะครับเสมอครับมวยคู่นี้ ทางด้านไทยเนี่ยไม่มีโอกาสแม้แต่จะชนะเลยนะครับไม่มี มีแต่แพ้กับเสมอนะครับ ถ้าพูดกันตรงๆยกห้าก็ไม่ได้อะไรนะครับยกสี่ก็ได้นิดหน่อยต้นยกก็เสีย มันก็ไม่ได้สิบต่อแปดก็ไม่ได้โดนนับถูกไหมครับ แล้วทางด้านมีโชคได้สี่สิบแปดเสียสองยกเสียยกไหนครับ ยกสี่ยกเดียว ให้สิบต่อแปดเลยเหรอครับ มันไม่ใช่นะครับ แล้วทางด้านไทยโดนเตะอ่วมอรไทยยกสองยกสามไม่นับเลยนะครับ ถ้ามาดูจริงๆเนี่ย กรรมการเนี่ยโอ้โห อย่างน้อยๆนะครับมวยคู่ไทยเนี่ย ไทยไม่มีโอกาสชนะเลยนะครับ อย่างดีที่สุดคือเสมอนะครับ แต่ว่าราคาหน้าเสือของมวยทีมงานผู้จัดมวยสร้างนะครับ ก็ไม่ว่ากัน แต่ที่ผมพูดวันนี้นะครับ พูด ในการแสดงความคิดเห็นของผมเองนะครับ สำหรับการให้คะแนนมวยคู่นี้ มีโชค จะต้องเป็นฝ่ายชนะ สี่สิบเก้าต่อสี่สิบแปด นะครับ หรืออย่างขี้เรนะครับ สี่สิบแปดต่อสี่สิบแปด นะครับเสมอกัน ไม่ใช่ดันไปให้ไทยชนะ สี่สิบเก้าต่อสี่สิบแปด กรรมการครับท่านลองมามานึกมานึกดูไม่คิดดูว่า ไทยนี่ได้ยกไหนครับ ที่จะชนะสองคะแนนได้ ไปเปิดดูนะครับไทยชนะยกไหน แล้วมาบอกแฟนๆหน่อยนะครับ บอกสื่อมวลชนบอกคนทั้งทั้งประเทศหน่อย มันได้ยกไหนครับสองคะแนน นะครับได้เหลื่อมกว่าสองคะแนน แล้วยกสองยกสาม ที่ทางด้านมีโชคทำได้เนี่ยท่านไม่อยู่เลยไงไปเยี่ยวเลยไงครับผมไม่เข้าใจนะครับ ที่จริง เขาก็มันก็เป็นไปได้นะครับที่จะให้ไทยชนะ แต่ว่ามันก็แย่นะครับ เป็นไปได้แต่แย่ ในความคิดของผมของพวกท่านนี่แย่ เขาก็มาต่อยแทนเหมือนมาช่วยนะครับ พี่นักบินก็มามาช่วย มันไม่ใช่นะครับ มาไล่เป็นยกต่อยก ก็แพ้อย่างเดียว ถ้าตัดสินแบบรวบรัดก็ได้แค่เสมอนะครับแบบน่าเห็นใจเนี่ยได้แค่เสมอ ถ้าตัดสินตามความเป็นจริงแพ้ แล้วยังมาดันให้ไทยชนะ โอ้ผมนี่ว่าท่านแย่นะครับ ไม่ใช่แล้วมันนี่เป็นความคิดของผมนะครับ ถ้าท่านอื่นเห็นต่างนะครับคิดที่ไม่เหมือนผม ก็ไม่เป็นไรนะครับอย่าว่ากันต่างคนต่างคิด คนเล่นน้ำเงินก็เยอะคนเล่นแดงก็เยอะถูกไหมครับต่างคนต่างมอง แต่ถ้ามองอย่างผมเนี่ย แต่ผมมองอย่างนี้นะครับมองว่า มวยมันต้องให้ความเป็นธรรมนะครับ มวยต้องให้ความเป็นธรรม เขาต่อยดีก็ต้องให้เขาชนะไปครับ ถ้าจะโกงก็โกงให้แค่เสมอพอนะครับ อย่าให้เสียทั้งเหงื่อเสียทั้งแรงเสียทั้งความรู้สึกแล้วยังมาต้องเสียเงินอีกนะครับเขาทำหน้าที่ได้ดีที่สุดแล้ว คนในวงการเขาจะท้อครับ คนเป็นล้านๆคนเนี่ย เชื่อไหมครับว่า คนมองเนี่ยยากครับที่จะมองเห็นไทยชนะ นะครับ มีน้องคนหนึ่งนะครับที่โทรมาขอมวยผมก็บอกให้รองน้ำเงินไปนะครับ ที่นี่เขาเล่นเล็กๆครับไม่มีหูนะครับ เชื่อไหมครับว่าหมดยกที่ห้า เขาเอามีโชคต่อสิบหนึ่งนะครับ ต่อแบบบ้านๆไม่มีใครรองนะครับ และคนที่เล่นไทยจ่ายตังค์ไปเรียบร้อยนะครับ จ่ายตังค์ไปเรียบร้อยไม่มีหูไม่มีซิกนะครับ ใช้สายตาสมองล้วนๆ เขาจ่ายตังค์นะครับสุดท้ายพอชูมือคนรับตังค์งง แล้วก็ต้องคืนเงินเขาด้วย คนที่เล่นไทยก็งงกูได้เงินได้ยังไงชนะได้ยังไงนะครับ นี่ผมมาพูดแค่มุมมองของผมนะครับท่านไหนที่เห็นต่างไม่ต้องมาด่านะครับ ท่านไหนที่เห็นต่างไม่ต้องมาด่านะครับ แต่ผมในฐานะ คนดูมวยคนหนึ่ง ก็อยากตำหนิกรรมการบ้างแค่นั้นเองนะครับ ผมมองว่าน่าจะให้ความเป็นธรรมนะครับเพราะว่าถ้าท่านตัดสินเนี่ยมันบ่อยเกินนะครับ ที่ค้านสายตาค้านความรู้สึกนะครับ ครั้งนี้ครับท่านทำถูกใจ คนบางกลุ่มบางส่วนนะครับแต่ว่าคนทั่วไปที่เขาดูอยู่ เขาก็เสียความรู้สึกเสียเงินนะครับกันกับการกระทำของพวกท่านนะครับ ผมว่าน่าจะพัฒนาหน่อยตรงนี้นะครับเวรกรรมมีจริงนะครับ ไม่รอชาติหน้านะครับชาตินี้มีนะครับ แต่ว่าผมก็พูดไปตามความรู้สึกนะครับ แฟนคลับคิดเห็นยังไงก็ลงท้ายคลิปได้นะครับ เสนอข้อคิดเห็นเข้ามานะครับ ว่าท่านคิดยังไง อาจจะแตกต่างกันไปกับผมนะครับ แต่ว่าอย่ามาต่อว่ากันนะครับ ต่างคนต่างความคิดแค่นั้นเองนะครับ ท่านี้ก็ขอบคุณแฟนคลับที่อยู่เคียงข้างมาโดยตลอดนะครับ โชคดีร่ำรวยครับ สวัสดีครับ